หลวงปู่หลิวกับหลวงพ่อคูณร่วมกันเททอง รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ เป็นหลวงปู่หลิวนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นรวมพุทธคุณนะครับ ก็หลวงพ่อคูณกับหลวงปู่หลิวนะครับ ร่วมกันเททองนะครับ ก็รูปร่างลักษณะจะเป็นเป็นเต่าแบบนี้นะครับผม แล้วก็เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ ตรงด้านนี้จะมีโค้ดตอกนะครับ มีอยู่สามตัวนะครับ โค้ดเงิน โค้ดทอง แล้วก็โค้ดเฮงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดนะ จะมีเม็ดงากับไม่มีเม็ดงานะครับ องค์นี้มีเม็ดงาครับ เป็นนิยม แล้วก็จะมีโค้ดอีกสองตัวนี้นะครับ ก็ต้องคมชัดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีรอยหยดเงินอยู่ด้านบนนะครับ ขาวๆ จะต้องเป็นธรรมชาตินะครับ รอยตัดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆแบบนี้มีแบบนี้นะครับ ก็เล่นหากันอยู่หลักพันนะครับ แต่ก่อนแพงกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็องค์นี้ก็ยังอยู่นะครับผม เผื่อมีคนสนใจนะครับ ก็พอแบ่งให้ได้นะครับ สวัสดีครับ ผม